สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เมนูแนะนำจะเป็นเขียวหวานไก่นะครับยอดมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวเราจะเอาไก่มาหั่นนะฮะเป็นชิ้นๆแล้วก็นี่คือยอดมะพร้าวอ่อน ที่เราหั่นเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิธีการทำเราทำกันยังไงนะครับ เราจะหั่นไก่นะครับเลาะกระดูกมาก่อนแต่เราไม่ใส่กระดูกนะครับ ส่วนกระดูกนั้นเดี๋ยวเราไปทอดกินเล่นๆกัน นี่ครับหั่นประมาณพอดีคำนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแช่ไก่เราในน้ำกะทิก่อน เดี๋ยวไปดูวิธีการหมักน้ำกะทินะครับว่าเราจะทำไงนะครับ กระดูกติด โอเคครับเดี๋ยวไปเจอนะครับ ไก่ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วเรามาใส่กะทิไว้นิดหน่อยนะครับเพื่อหมัก ผมจะใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะครับเพราะว่าไก่เราจะได้รสชาติออกเค็มๆหน่อย ก่อนที่จะนำไปต้มนะครับ โอเคคลุกได้ที่แล้วแช่ไว้สัก15 นาที โอเคครับไปเจอที่เตานะครับว่าเราจะทำกันยังไงบ้าง ครับผมเราจะเอากะทิมาเคี่ยวให้แตกมันก่อนนะครับใช้ไฟไม่ต้องแรงมากกะทิจะไหม้ พอมันเริ่มแตกมันแล้วเราถึงจะใส่ พริกเขียวหวานลงไปนะครับประมาณนี้ลงไปในหม้อก็คั่วให้มันหอมก่อนที่เราจะลงไก่นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะครับ กะทิเราเริ่มออกเสียงแล้วนะครับ <laughs> ก็คนไปเรื่อยนะครับเพื่อกะทิมันจะได้ไม่ติดก้นหม้อ คนจนกว่ามันจะ ออกมาเป็นแตกมันเลยนะครับ เราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เราจะใช้แต่หัวกะทิอย่างเดียวนะครับหางกะทินี่ใช้ไหมเดี๋ยวมาเติมมาทีหลังนะครับตอนที่ไก่เราเริ่มต้มได้สักพักแล้วนะครับ กะทิของเราเริ่มแตกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่พริกเขียวหวานเราลงไปได้เลยนะครับ อีกสักหน่อยดีกว่า หอม แค่กะทิต้มอย่างเดียวก็หอมแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ กะทิเราส่งเสียงคำรามมานะครับ <laughs> พร้อมที่เราจะได้ใส่พริกเขียวหวานลงไปแล้ว ใส่ลงไปเลยนะครับ อ๋อเบาไฟหน่อยดีกว่าเดี๋ยวกะทิไหม้ โอเคไฟมันแรงมาก ใส่ไปหมดเลย เดี๋ยวเราก็ผัด พริกเขียวหวานของเรากับกะทินะให้เข้ากัน ก่อนที่เราจะเอาไก่ของเราไปต้มนะครับ คนบ่อยๆนะครับ มันจะได้ไม่ติดก้นหม้อ แล้วก็พริกเขียวหวานมันจะได้ไม่ออกขมด้วยถ้าโดนไฟแรงมากๆโอ้สีสวยเลยล่ะ เราเร่งไฟหน่อยดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้พอใส่พริกเครื่องเขียวหวานลงไปแล้วเนี่ย มันจะได้หอมๆเร็วๆ ก่อนที่จะใส่ไก่นะครับ หอมมาก เสียงดังเลยครับ หม้อตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ เป็นการทำกับข้าวหม้อนี้เป็นหม้อแรก หอมเลย หอมฉุยหอมฉุย ไม่ใช่เลยหอม หอมหอมเหมือนกัน น่าจะได้ที่นะครับสำหรับพริกเขียวหวานของเรา เราก็เริ่มใส่ไก่ของเราลงไปได้เลยนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อประวัติศาสตร์ครับ เดี๋ยวเราต้มสักพักนึงก่อนนะแป๊บนึงก่อน ก่อนที่เราจะ ปรุงรสนะครับ ปรุงรสก็มีแค่น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บแค่นี้ครับ เพราะเขียวหวานมันมีรสชาติพอสมควรครับ อ๋อ แล้วไก่เราหมักน้ำปลาไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวรอไก่มันใกล้จะสุกก่อน เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสนะครับ สีเขียวเวลาดูสวยมากนะครับ เขียวหวาน พริกแกงซื้อจากตลาดดีมาเช่นะครับ 10 บาทเอง ได้เยอะแยะเลย แต่เผ็ดหรือเปล่า เดี๋ยวลองชิมนะครับ เพื่อจะได้ปรุงรสชาติ มันกะทิออกมาแล้วครับ สวยงามมาก ตุ๋นไฟอ่อนดีกว่าครับ โอเคเรารู้รสชาติที่เราต้องปรุงแล้วนะครับ อันดับหนึ่งเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อน ไม่ต้องหมด ถ้าไม่หวานเราค่อยเติมดีกว่า ใส่ลงไปก่อนเลยนะครับรอจนน้ำตาลปี๊บของเราละลาย น้ำตาลนี่ต้องใส่เยอะหน่อยเพราะเขียวหวานต้องออก หวานเค็มจะดีครับ ถ้า2 ช้อนทัพพีได้มั้ง ถ้าไม่เค็มค่อยเพิ่มทีหลังนะครับ เราก็ต้มไปประมาณ15 นาที จนเนื้อไก่เราเริ่มนิ่มและกินง่ายแล้ว ถึงเข้ามาเติม หางกะทิลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วน ยอดมะพร้าวกับมะเขือเทศและพริกเนี่ยรอมันไก่ได้ที่แล้วค่อยใส่ เพราะไม่นั้นเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเละไปหมด โอเคครับเดี๋ยวดูตอนที่มัน พร้อมเติมหางกะทิอีกทีนะครับ ก็เกือบได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่หางกะทิเพื่อ เพิ่มปริมาณน้ำลงไปหน่อย เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คเนื้อไก่ก่อนนะครับว่า ได้ที่สำหรับทานหรือยัง แล้วชิมรสชาติด้วยนะครับ ดูแล้วน่าจะรับทานได้แล้ว โอเคครับโอเค ข้าว เป็นกำลังดีครับเราต้องใส่หวานมากนะครับเพราะยอดมะพร้าวอ่อนที่เราใส่ไปเนี่ยมันก็จะออกมีรสหวานๆของเขาอยู่ในตัวครับ เราเติมหางกะทิลงไปหน่อยดีกว่า ใส่ไว้2 ช้อนได้ไหมครับ เพราะว่าตัวน้ำมันจะได้ไม่ข้นมากจนเกินไป3 ช้อนแล้วกัน หม้อนี้นะครับก็น่าจะกินได้หลายวัน หรือจนกว่าจะหมดนะครับ เร่งไฟเลยให้มันเดือด แต่ให้ดีต้องคนบ่อยๆนะครับมันจะได้ไม่ไหม้ก้นหม้อ เพราะเราใช้ไฟแรงนะครับ แล้วพอเดือดได้ที่แล้วเราใส่มะเขือพวงลงไปก่อนต้มอีกสัก5 นาทีก็พอนะครับเพราะว่ามันวัตถุดิบจะได้ไม่เละมาก แล้วก็ตามด้วยเจ้ามะพร้าวอ่อน ใส่หมดเลยครับที่ชอบกิน ตามด้วยพริกแดงที่เราหั่นไว้ แล้วก็คนสักพักหนึ่ง ส่วนมะพร้าวนี่เราจะใส่ตอนที่ ปิดไฟแล้วก็เทลงเลยนะครับไม่ต้องไปต้มมากเดี๋ยวมันจะไม่หอม ต้มอีกสักประมาณสัก5 นาทีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าตอนเสร็จแล้วเป็นไงนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูว่าเป็นไงบ้างโอ้น่ากินมาก ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่ใบโหระพาของเรา ลงไปนะครับ ปิดฝาหม้อ ไม่ต้องต้มนานนะครับ ปิดไฟเลย กินแล้วเราจะเปิดดูนะครับตอนที่เราจะเสิร์ฟว่า มันจะเป็นรสชาติยังไงนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟโอ้สีสวยอยู่เลยครับ <coughs> ก็จะได้ไปชิมรสชาติกันนะครับว่าเป็นยังไง เราไม่ต้องการให้โหระพาเราเหี่ยวมากนะครับ เพราะว่าบางทีโหระพาโดนความร้อนมันก็อร่อยแล้ว ดูน่ากินมาก ก็กินได้หลายมื้อจนกว่าจะหมดนะครับ ถ้าชอบก็กินได้หมดไว หลังจากนั้นมี 2-3 มื้อ ต้องทำแจกและทำเยอะเกิน เอาไก่เราใช้โลนะครับ โลนึงก็แค่70 บาทเอง สีสวยมาก เดี๋ยวไปชิมกันนะครับ เมนูของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับหน้าตาจะประมาณนี้ โอ้ยเกือบหกเลยล่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับใจร้อนแล้วไม่ต้องรอไปที่โต๊ะ ผมทำไข่เจียวโปะด้วย นะมื้อนี้น่าจะกินเยอะ ยังร้อนๆเลยครับ น่ากินมาก เมนูที่เหมือนยากนะครับแต่ทำง่ายๆ ไก่จะไว้ อร่อยมาก <coughs> ขอตัวกินก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใน EP ต่อไปนะครับว่าเราจะทำเมนูอะไร สวัสดีครับ